สวัสดีครับ ผมนายสุวิทย์ศรีอุกา ผู้ใหญ่บ้านบ้านเสียนศรีหมู่ที่สี่ตำบลข้างน้อยอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดวิสัยทัศน์ในการทำงานของผมคือ ยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียง ครองตนครองคนครองงาน กล้าคิด กล้าตัดสินใจ นำชุมชนสู่การพัฒนาในทุกๆด้านบ้านเสียนศรีเป็นอีกหนึ่งหมู่บ้านตามโครงการ หนึ่งตำบลหนึ่งหมู่บ้านยั่งยืนโดยขับเคลื่อน มาตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก แต่ก่อนก็จะเป็นสังกะสีนะครับที่จะเป็นฝา ฝาฝาฝา รอบๆบ้านนะครับตอนนี้ก็จะเปลี่ยนมาเป็น บ้าน หนึ่งชั้นคือทับอิฐล้อมรอบโดยใช้แรงงานจากชาวบ้านช่วยๆกันนะครับก็เป็น แรงงานของพี่น้อง อาสาสมัคร จิตอาสานะครับมาช่วยกันในในจุดนี้นะครับ ครับแต่ก่อนช่วงนี้ตรงนี้นะครับก็จะเป็น พื้นพื้นที่ ว่างเปล่านะครับก็จะประมาณสัก สองสองสองไร่กว่าๆนะครับจะเป็นที่ว่างเปล่า หน้าแล้งก็จะมีวัวของพี่น้องชาวบ้านเรานะครับมา มาเลี้ยงตรงนี้ พอดีนะครับช่วงผมเป็นผู้ใหญ่บ้าน เมื่อปีพศสองพันห้าร้อย หกสิบห้านะครับเมื่อวันที่เจ็ด มีนาคมนะครับก็ได้ รับตำแหน่งให้เป็นผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ได้ ชักชวนนะครับได้ส่งเสริมพี่น้องในหมู่บ้านนะครับมา ปลูกผักตรงนี้นะครับก็คือเนี่ยแต่ก่อนจะเป็นที่แห้งแล้งนะครับปลูกอะไรก็ไม่ได้กินตรงนี้พอพี่น้องเข้ามาดูแลมาปลูกผักสวนครัวเนี่ย ก็ก็ก็จะมี ปริมาณผัก มากมายนะครับ มีมีหลายอย่างนะครับอย่างเช่นผักชีผักกาด ผัก แมงลักถั่วนะครับ หลายๆอย่างนะครับ <laughs> อยู่ในในสวนนะครับเยอะนะครับก็ประมาณสักสามสิบอย่างนะครับ ก็จะเป็นการสร้างรายได้ให้กับพี่น้องในในชุมชนนะครับ ตรงนี้ก็ จะมีประมาณสัก สิบห้าแปลงนะครับมีมีสิบห้าคนนะครับที่เข้ามาร่วมปลูกนะครับในในสวนเราตรงนี้ซึ่งเราก็ได้จัดสรรปันส่วนให้ให้ให้พี่น้องสิบห้าคน ได้มาเข้าทำตรงนี้แล้วก็มีการ ใช้น้ำที่เรา ทำมิเตอร์ให้นะครับ เวลารถก็มิเตอร์ใครมิเตอร์มันนะครับ พี่น้องก็จะมีรายได้ เพิ่มขึ้น มีรายได้รายจ่ายนะครับ ลดลงหลังจากที่พี่น้อง เข้ามาปลูกผักตรงนี้นะครับ บางบางทีนะครับก็ จะได้แบ่งปันนะครับกับพี่น้องหลายๆชุมชนที่แวะมาเยี่ยมเยียนกันนะครับเราก็จะแบ่งปันส่วนส่วนใหญ่นะครับพี่น้องที่เข้ามาปลูกตรงนี้ก็จะ ตอนเช้าก็จะเก็บไปขาย นะครับ เช้ามาก็จะมีรายได้กันประมาณ ประมาณสักสองร้อยบาทนะครับเจ้าหนึ่งเจ้าหนึ่งนะครับคือคือคือทำเป็นกำนะครับกำละยี่สิบยี่สิบนะครับบางคนก็เอาต้นหอมไปขายเอามะเขือไปขายนะครับเอาถั่วฝักยาวไปขายเอาพริกไปขายเอาตะไคร้ไปขายก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับก็เป็นการสร้างรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนของเรา ก็สมสมกับคำว่าทางนี้มีผลผู้คนรักกันนะครับความมั่นคงทางอาหารนะครับก็มีการส่งเสริมให้พี่น้องในชุมชน ครับมีการเลี้ยงกบ เกือบทุกหลังคาเรือนนะครับเพราะว่ากบเราที่ให้พี่น้องมาก็คือเป็นกบพ่อพันธุ์เองนะครับไม่ได้ซื้อ ที่ที่มองเห็นนะครับก็คือเป็นเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับเลี้ยงเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แล้วก็ประมาณเดือนสี่เดือนห้าเมษายนพฤษภาคมแล้วก็จะพ่อพันธุ์แล้วก็ขยายให้กับพี่น้องในชุมชน ได้เลี้ยงต่อไปนะครับ ทุกหมู่บ้านในบ้านหมู่บ้านเสนศรีนะครับจะมีการ จัด หน้าบ้านสวย หลังบ้านสวนนะครับแล้วก็จะมีถังขยะเปียก เพื่อเป็นการคัดแยก ขยะทุกๆหลังคาเรือนนะครับจะมีจะมีแบบนี้นะครับทุกๆหลังคาเรือน เรือน ที่มี ที่ว่างในในครัวเรือนเนี่ยให้ปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้นะครับแล้วก็จะเป็นการลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ให้กับครัวเรือนแล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็นการแบ่งปันให้กับ พี่น้องหรือว่าชุมชน คล้ายๆว่าทางนี้มีผลผู้คนรักกันทางนี้ปลูกผัก แล้วก็แบ่งปันประมาณนี้นะครับ
นายสุวรรณคำพระอูกลุ่มตอนรับฟ้า กิจกรรมซุมื้อนี้เฮ็ดนี่ก็ปลูกผักเลี้ยงงัว
ยายปทุมทอง คุ้มดอกคูณ กลุ่มพัฒนา กิจกรรมเด่นปลูกผักเลี้ยงวัว
ฉันแม่สุวรรณสุวรรณธาดา กลุ่มตะวันยอดแสง แสงพัฒนา กิจกรรมเลี้ยงวัวปลูกผักจ้า
ชื่อนางทองใบอุ่นอิน เป็นหัวหน้าคุ้มหนองบัวขาว พัฒนา กิจกรรมเด่นปลูกผักปลูกปลูกผักกินเองค่ะ
ตัวอีฉันเองก็คือนางอุดมทวีวรรณกิจ เป็นหัวหน้าคุ้มประมงพัฒนา กิจกรรมเด่นของคุ้มประมงพัฒนาก็คือหนึ่งเลี้ยงวัว ปลูกผัก แล้วก็ ทอเสื่อกก ทอผ้าฝ้าย
จะพาชุดชลบนะครับเข้าเวร คือเดือนหนึ่งเราก็ออกลาดตระเวนอยู่ สามครั้งนะครับ คือจะถ้าจะประมาณได้ก็อาทิตย์ละครั้ง แต่ตอนนี้เราเข้า เดือนละสามครั้งนะครับ เพื่อตรวจตาความสงบเรียบร้อยให้กับพี่น้องประชาชนภายในหมู่บ้านแล้วก็เฝ้า ระวังเรื่องของยาเสพติดที่จะเล็ดลอดเข้ามาสู่ในชุมชนของเราตอนนี้เราก็เฝ้าระวังอยู่เป็นประจำนะครับ พบปะกับนายบุญรอดหมากสุขนะครับ ซึ่งเป็นผู้ตกเกณฑ์จาก ที พี แมป นะครับ ก็ได้สำรวจ แล้วก็ได้ประสานงานไปทาง ปอติ๊กตึงนะครับ เพื่อ หาวัสดุหรือว่าหาเครื่องมือการก่อสร้างนะครับมาช่วยเหลือเพราะว่านายบุญรอดหมากสุขเป็นช่าง ที่ ไม่มีเครื่องมือเครื่องไม้เครื่องมือในการทำมาหากินหรือว่า เครื่องไม้เครื่องมือในการประกอบอาชีพนะครับ ก็เลยประสานงานไปทางพชนะครับพชก็ได้ประสานงานไปทาง ปอติ๊กตึงนะครับจึงได้รับการสนับสนุนเป็นเครื่องมือ มาช่วยนายบุญรอดหมากสุขของเรา ก็มีเครื่องมือแล้วก็ได้มี อาชีพที่มั่นคง แข็งแรงนะครับ มั่นคงถาวรเพื่อ นำอุปกรณ์ต่างๆเหล่านี้นะครับไป ใช้ในการก่อสร้างแล้วก็รับเหมาก่อสร้างได้มีรายได้เพิ่มจากเก่านะครับ จนปัจจุบันนี้มีครอบครัวที่มั่นคงแข็ง
ผ้าเฮ็ดทุกอย่างเสียสละได้ทุกอย่างว่าจะกลางคืนกลางเว้นผู้ใหญ่บ้านนี่ดีเด่นคักก็เลี้ยงผู้ใหญ่บ้านนี่เพิ่งพี่น้องเพิ่งผ้าอาศัยได้ผู้ใดเป็นหยังก็ซอยเหลือ กลางค่ำกลางคืนก็ผ้าไป ถ้าผู้ใดเป็นหยังเราดีคักผู้ใหญ่บ้านเนี่ย เป็นจะได้ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยท้องอยู่ได้
ตำนานนางแสนสี ที่สิบสองประเพณี ผูกขุนศรีรักษา ถือศีลห้าครองใจ ข้าวปลาปลอดสารพิษ ผ้าลายจิตงามล้ำค่า เสื่อกกสวยงามตา สมคุณค่าหมู่บ้านยั่งยืน